รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ พี่น้องชาวนกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็เป็น ตอนสายๆนะครับของวันอาทิตย์ที่ 23 ตุลาคมนะครับพ.ศ. 2565 นะครับผม ก็ วันนี้ก็ผมจะพามาให้ดู เจ้ามดเขียวนะครับเจ้ามดเขียวดู การปรับตัวของเจ้ามดเขียวนะครับจากนกที่อยู่ในป่านะครับ นกที่ถูกเลี้ยงมาในป่านะครับมาอยู่ในเมืองนะครับพี่น้องครับ ก็มาอยู่กับผมได้ สัปดาห์หนึ่งแล้วนะครับพี่น้องครับ ก็เริ่มที่จะขันบ้างแล้วนะครับเริ่มขันบ้างแล้วนะครับเป็นนก ที่ ปรับตัวยากกว่าเจ้ามดแดงนิดหนึ่งนะครับ ก็เป็นนกป่าเดียวกันนะครับแต่ว่าเจ้ามดเขียวนี่มาถึงเหมือนอาการเหมือนจะป่วยนะครับพี่น้องครับผมก็เลย ให้กินฟ้าทลายโจรนะครับวันแรกที่มาถึงเขา ขี้นะครับก็ถ่ายเป็นสีเขียว นกถ้าไม่สบายก็จะถ่ายเป็นสีเขียวสีขาวนะครับพี่น้องครับ ผมก็เลยให้กินฟ้าทลายโจรนะครับ ตอนนี้อาการก็ดีขึ้นแล้วนะครับขันแล้วนะครับพี่น้องครับ ก็มาดูกันนะครับมาดูกับผมว่า ความ เปลี่ยนแปลงนะครับแล้วก็เขาจะดีขึ้นมาประมาณไหนนะครับ ครับพี่น้องครับมาตามดูกันนะครับ ครับพี่น้องครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมช่องไว้นกเขาใหญ่นะครับ ก็มาครับอัปเดตให้ดูนะครับเจ้ามดเขียวนะครับชื่อนี้เจ้าของเดิมเขาตั้งมาให้ผมนะครับ เขาว่าไอ้คล้องจองกับเจ้ามดแดงนะครับเพราะว่าเป็นนกป่าเดียวกันนะครับ ก็ พี่น้องก็ได้เห็นนะครับว่า เสียงขันเสียงอะไรของเขาเริ่มจะดีขึ้นนะครับแล้วก็ นะครับ มีเสียงสุนัขนะครับมีเสียงน้องหมารบกวนนะครับพี่น้องครับ เสียงเขาจะใหญ่กว่าเจ้ามดแดงนะครับพี่น้องครับ เสียงเจ้ามดแดงนะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมช่องไว้นกเขาใหญ่ ครับขอให้พี่น้องทุกท่านมีความสุขนะครับ ไม่เจ็บไม่จนนะครับสุขภาพแข็งแรงนะครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ